ทายชื่อผักสวนครัวในชีวิตประจำวัน
แตงกวา
แตงดอก
ผักชี ไม่ใช่ โหระพา ผักชีลาว ไม่ใช่ พริกหวาน โรสแมรี่ ผักชีฝรั่ง
กะเพรา ผักสลัด มะเขือ
มะเขือเปราะ มะเขือยาว มะเขือพวง พริก พริกชี้ฟ้า พริกจินดาแดง
ฝากกดใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้า